กลัว
อ่ะ
กำลังหิวเลยไม่มีอะไรกิน
ชิมเปล่า
อร่อยป่ะ
อร่อยค่ะ นี่ใครทำ
ไม่รู้
เนทเนทเนทยังไม่รู้จักว่าใครทำเลยพี่รู้ไหม
ของเชฟพลอยท
ไม่ใช่ของพี่เชฟพลอยเอ่ยฮะ
พี่ก็ใครทำใครทำ
ำเชฟพลอยทำนี่ก็เชฟพลอยท
ฮะ ทำไมอ่ะ
เนทมาหยิบให้เขาเนท
บอกว่าเนทไม่ได้ทำนะ
เนท
รอดูเลย น้องตีไข่ไปลงไป
ไข่ตีไข่ตีไข่
ไม่ตีตีวิปครีมเป็นรูวิงเลยนะ
มาถ้าเกิดเขาให้ดูเบื้องหลังนะเฉพาะถ่ายเนี่ยก็คนช่วยตีวิปครีมก็สามคน
พี่นานี่ทำอะไรเค้ก
อร่อย
ขอชิมอยู่ที่นานอ่ะชิมอยู่
อร่อยอร่อยกินข้างบนนะข้างล่างที่ทำกินเร็วๆ
อันนั้นคือที่โรย
ตักเลย
เออ
ลงข้างล่าง
พอละ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ให้ชิมเลยเหรอ
ตักให้ลงข้างล่างเลย
จะอิจฉาหนูหรือเปล่า
นะนะ
ไม่อิจฉาหนูนะหนูกินนะ
เชิญชวนดิเนส
ขอบคุณครับเล่นตอนไหนนะลูก
รายการ
ออนวันไหน
วันวันไหนนะคะ
วันเสาร์เจ็ด
สิบเจ็ดนะคะ โอเคค่ะ
วันไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวเจอกับเนสยี่สิบ กันยานะคะวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กันยายนนะคะ เวลา ห้าโมงเย็น ห้าโมงครึ่งนะคะโมงเย็นนะคะไม่ใช่เช้านะคะ ที่ ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ นะคะ กับรายการ Food Diary by ซี พี ค่ะ นี่เมนูนี้จะบอกว่ามันทำง่ายมาก คือใครอยู่ที่บ้านทำได้หมดนะคะ ขอให้แบบขยันซื้อของมา แล้วก็แบบว่ามันไม่จำเป็นต้องเข้าเตาอบด้วยมันง่ายตรงนี้แหละเดี๋ยวจะลองชิมอ่ะสวัสดี นี่มีมะม่วงด้วยนะ จะบอกว่าในรายการอ่ะเป็นมีการปลอกมะม่วงบอกว่า
ปลอกปลอก
อะไรไม่รู้
ปอก
เป็นลูกเต๋าแล้วก็บีใช่ไหม เก่งไหม
เก่งเข้าไป
เก่ง เก่งมาก เอาชิมเลยนะ
อ่า
ชิมนะ
เถอะมา
bye bye ค่ะ
ค่ะ
ชิมเลยนะ
ชิมเลย
อย่าอิจฉาหนูนะ
เอาลงมาลึกๆดิ
อ้าวแล้วทำเองไม่ได้ชิมเหรอ
เขาให้ทำ
ยังไม่ได้ทำเชฟ
ไม่ใช่
เออชัวร์
เขาให้ชิมของพี่ชีสเอ้ยของของของพี่เชฟ
เชฟของเนสเองไม่กล้าเข้าปาก
ไม่นี่หนูเขาให้หนูเอามาเก็บกลับกินที่บ้าน
ไม่แต่ที่มันเนสทำได้อยู่แล้วเลย
อุ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อือหือทำหน้าตาสิ
เอาความจริงเอาความจริง
เออเอาความจริง
เชื่อนี่นี่คือนี่คือจาก acting ที่ดีที่สุด
แย่แล้ว
ไม่อร่อยจริงเพราะว่า มันเนี่ยมันอร่อยตรงไอ้สตรอเบอรี่ด้วยฮะ
เต้าหู้ไม่ใช่เหรอ
มันไม่มีรสชาติของเต้าหู้เลยค่ะ
มีมีส่วนผสมอะไรมั้งคะ
มีเต้าหู้
เฟก
มีซอสสตรอเบอรี่เสียดายห้าปีแล้วไม่เป็นไรหรอก
ซอสอะไร อ่ะ
มีมะม่วง
อืม
อ่ะมะม่วงเป็นข้างหน้าเฉยแต่ส่วนผสมมีมีมีครีมชีส
นี่
accent ด้วย accent accent นิดนึง
ครีมชีส
yeah
มีซอสสตรอเบอรี่
ฮะ
อันเนี้ย อันเนี้ยหาซื้อไม่ได้
strawberry strawberry
สตรอเบอรี่
หาซื้อไม่ได้เลย
เชิญเลยค่ะ
หรือแบบ
แล้วก็ ผงเชลาติน
ของอะไรนะ
เชลาติน เจลาติน
โอ้ย
แหม
คุณนึกว่าเชอลาตัน
ไม่รู้ไม่รู้กันผงเจลาติน
and then
เกลือ salt เกลือ
เกลือ
เค็มแต่ดี
เค็มแต่
แล้วก็น้ำตาล sugar
สองไงเค็มแต่ดี
ใช่กินแล้วสะอาด น้ำตาล แล้วก็น้ำมะนาวสำหรับใครที่บอกอยากจะได้รสชาติของชีสให้มันเปรี้ยวหน่อยแต่ของเนี้เนี่ยเน็ตโอเคแล้วเพราะว่ามันบอกหวานๆเน็ตเป็นคนชอบกินหวานแต่ของพี่เขาเมื่อกี้เขาใส่น้ำมะนาวหน่อยเพราะพี่เขาชอบกินเปรี้ยวๆเดี๋ยว
อืม อืม
อร่อยอุ้ยวันนี้อุตส่าห์ burn อะเออ burn นะ วันนี้อุตส่าห์ burn อะดูดิ
เพื่อนฝากถามว่า มีไส้ไหม เพื่อนฝากถาม
เนี่ยจะป่องนะ
กินให้ถึงข้างล่างด้วยบิสกิตบิสกิต
อืมโอ้เชิญเชิญค่ะ
ข้างล่าง
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวให้พี่พี่บอลเปิดมือออกก่อน
ไปข้างนอกไหมโลก
ไม่บอกไปที่จอดรถ
เออ ไม่ไง เออลานกว้างก็ได้จะได้เย็น
ได้กลับมา
อันเนี้ยมันเป็นอะไรนะบิสกิต
ๆมี เฮ้ย accent นิดนึง เอาพี่เขารอเปล่า
แล้วเอาไปปั่นค่ะ
เรื่องหนังใจภาษาอังกฤษนะ
โอ้นี้ก็ได้มั้งค่ะเข้าเต็มเลยไม่ได้
วันนี้แต่งตัวน่ารักอ่ะ
ไม่แต่งตัวไปดูหนัง
เออ
ไม่ทันหรอก
ยังไม่เข้าไปยังไม่เข้าไปเลย
เนทโอ้โหดูกิน
อร่อยไหมอร่อยไหมจริงๆแล้วอ่ะไม่อยากทำอันนี้อีกชั้นหนึ่งแต่ว่าเวลามันไม่พอ แต่จริงทำที่บ้าน
ชั้นล่างมันหนาไว้ป่ะ
ไม่ใส่เยอะมันมันมันจะได้คลุกไงแก้ว
ไม่มันแบบไอ้นี่แล้วก็ไอ้นี่แล้วก็ไอ้นี่อีกทีอ่ะ
ก็เขาบอกแล้วเขาเวลาไม่พอ
เอามันต้องใช้เวลาด้วยเหรอ
ใช้ดีของหวาน
เขาจะขึ้นมาปะวะ ไม่ไม่ไม่
ไม่ยัง
ขอได้ไหมอ่ะ
เอาไหม
แก้วอ่ะ
เอาเลย
ให้เนทกินให้หมดก่อน
ก็จะไปไหม ไปเหรอ ทันเหรอทันเหรอไม่ทัน ต่อไปก็แบบ
เขาขึ้นหรอเขาขึ้นลง
กว่ารถติดอีกอะ
ไม่ทันหรอก
อะไรตุ๊กแกมากนะ
ชุดไม่พร้อมด้วย
รักแป้งตุ๊กแกรักแป้งมาก
แกรักแป้ง
เมื่อวานเพิ่งดู teaser
เออ
น่ากลัวมากอ่ะ ตุ๊กแกตัวเบลอเลย
ตอนเด็กคือน้องแม็กซ์นะน้องแม็กซ์ น้องแม็กซ์ครับ
แต่ชุดนี้ต้องกลับไปเบิร์นต่อนะ
โอ้ยดูดิ
ทำอะไรอ่ะ
ทำไมอะ
อิ่มหรือว่าอยากกินอีก
อ้วน
โอ้
โอ
ย้
ยเน้นเน้นอ้วนแล้วพวกเรา
ไม่ต้องกินแล้วไม่ต้องกินแล้ว
ดูพี่บอลก่อน
ให้พี่ไม่ต้องกินแล้ว
เอาไหม
ไม่ต้องกินแล้วให้พี่ดีกว่า
เน้นเห็นรูป <coughs> พุงหว่องปะ ไม่เขาจะบอกว่าแฟนคลับอะคือหุ่นเหมือนหว่อง
เออ
พีทเล่นนั่นทำไม
คือวองเป็นตัวแทนของ
เออหว่องเป็นตัวแทนของแฟนคลับเนส
อย่าเพิ่ง รูปมึงก็ไม่เห็นอ้วนขนาดนี้
พีท
ไม่ลูกมันใส่ชุดนั้นไว้ไง
ผมมันป่ะ
เพื่อแสดงให้รู้ว่าแฟนคลับเน็ตไง
ฮะ
ผมมันป่ะ
ทำไมอ่ะ
ปากผม
มันหมา
อีบอลโอ้ยอุ้ยอุ้ย โทษค่ะโทษค่ะใครอ่านคลิปโทษนะคะ
จะไปดูหนังใช่ไหมคะแต่ไม่ทันค่ะ
ไม่ไป
ตอนนี้จอดข้างเลยไปดิ
พรุ่งนี้อ่ะรายการอ่ะเลื่อนไปถ่ายกันยา
อ้าวเหรอ
ไกลไปไหม
อ่ะโอเค
ไม่ไม่ไง เดี๋ยวจะกันยาแล้วเนี่ย
สิงหาก็กันยาแล้วอ่ะ
ไม่
ไม่กี่วันเพื่อนถัดไป
ไม่อ้าว อ้าวนี่คือรายการอะไร
ไทยปังฉุบเงินล้าน
รายการ
ไทยรัฐใช่ไหม
สตูดิโอมนตรี
อ๋อพรุ่งนี้ก็ไปเรียนนะดิ
ก็จะไปเรียน
เย้
อ้าว
อาจารย์
เย้อาจารย์มาไหมหนอ
น่าดีใจมากเลย
ดีใจเลย ไม่ถึงว่ะอาจารย์อาจารย์ไม่มามา
เดี๋ยวอาจารย์ไม่มา
ไม่ใช่เนี่ยเรียนเช้าใช่ไหมงั้นเรางั้นเราเรียนอีกบ่ายสามอ่ะ
เขาอีกทำไม
ไม่มี
ใครไป
เขาอยากกิน
เราเรียนอีกบ่ายสามอ่ะ
ไปเดินเล่นฟิวเจอร์ไง
โอ้ยขี้เกียจขับอ่ะ
ฟิวเจอร์อะไรไปเดินเล่นกรุงเทพนู่น
นั่งมอไซค์ไปนั่งมอไซค์ไป
เอากรุงเทพอ่ะข้างหน้า
ไปนั่งรถคนอื่นไปดิ
ไกลกว่าอีก
กรุงเทพอ่ะ เออเฮ้ยบ้าเราไม่ติด หญิงเทียบเป็นหญิงตึม
ให้กินให้เสร็จก่อน
ตอนนี้จะไปทำทำไมล่ะ
ขวัญใจอ่ะ
พอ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 ไปกินบ้านกินตั้งเยอะเนี่ย
แอคท่าก่อนได้ไหม ให้ให้พี่ให้พี่เฟิร์นถือก่อน
ไอ้พี่กองมานี่มานี่
เออ
อย่าวางบนรถไป
เออเออแม่
รถตัวเองไม่วางนะ
ใจเต้าเลย
วางบน บี เอ็ม
ไม่ไม่ไม่เปื้อนนี่
ไม่เปื้อนไม่เปื้อนเซ็กซี่เซ็กซี่
อ่าอ่าอ่า
ไม่ต้องถ้าเกิดลิฟต์เลอะเลอะเลอะปากทำไง
ต้อง
เอ๊ะ
กระเป๋าเลอะแล้ว
ไม่ไม่ต้องใช้ปาก
ต้องใช้ลิ้นเลีย
แบบแบบในเกาหลี
กล้ามเลยกล้าม
กามทองเลยหู
ไม่ใช่แล้ว ทำไมมัน
นี่นี่
มันไม่เหมือนเมื่อเช้า
ปวดท้องว่าวะ
นี่นี่
อ่ะค้างไว้อ่ะค้างไว้ เดี๋ยวขอเต็มตัวหน่อยนะ
นี่แบบพีโอต้านะ อย่ายกสูงอย่ายกสูงอย่ายกสูงตื่นเต้น
อ้าว ถ่ายถ่ายไหมคะ แอคเลย
เห็นไหมคะ
โอ้โหย
พี่ชอบอะไร พี่ชอบอะไร
ลง YouTube
ชอบ channel อะไร
ใช่ใช่
ชแนล
channel อะไร
ธนาคารชาร์จโทรศัพท์
มีใส่กีฬาโทรศัพท์
กล้องหน้าไหมยุ้ยอ๋อยุ้ยอยู่นู่นอุ้ยโทษโทษโทษ กล้องหน้า channel
มันจะแบบแตกต่างอะ
เขาบอกขอเรียบร้อยข้างบน
อ๋อไม่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถามยุ้ยไง
เออ front camera
ถ่ายตรงๆได้ปะ ถ่ายไม่ตรงๆถ่ายตรงอ่ะ
นี่ไงเน็ต
ฮัลโหล
มาพอดีเลย
พี่ขอครึ่งตัว
ขึ้นขึ้นบน
ตัวล่าง
ครึ่ง
หลังจากเอวหลังจากเอวลงไปอ่ะ
เอาจริง
โอ้โห
background ดี
เนียนเลย
พิษกูบอกแล้วให้เอารุ่นนี้มาใช้
ไม่มีตังค์อ่ะ
ไม่ใช่แล้วแกก็เอาไปแลกเลย
บอกว่าเดี๋ยวกลับบ้านแล้วรถเอารถคันข้างหลังมาวันนี้
อ่าอ่า
วันนี้เอาบีเอ็มมา
เบอร์ทะเบียนด้วยนะ
พี่ก็มา
รุ่นอะไรรุ่นอะไร รุ่นอะไร
รุ่นอะไรอ่ะ
อันนี้ห้าเหรอ
ซีรีส์ห้าครับ
เฮ้ยอันนี้ไอเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้น
ไอจริงเลยไอจริงเลย
ดูจากป้ายทะเบียนก็รู้ว่าซีรีส์ห้า
ขอบคุณจ้า
ไม่รู้แล้วไอเหรอ
ฮัลโหลได้ไหม
ไม่รู้แล้ว ตรงตรง
เปลี่ยนเปลี่ยนไปแล้วล้อ เอ็ม ไอ ห้าสองแปดตัวท็อปซันรูฟ
ตรงตรงวันนั้นตรง
ไอ
อ๋อแล้วตั้ง
ตัวท็อป
ไอมันเป็นห้าสองห้าเอ้ยห้าสองแปด
พี่พี่
ห้าสองแปด
พี่พี่ผิดพี่ผิดเอง
โอ้ย
พี่บอลบอก
ไงทำไมอ่ะ
โห
ตั้ง
ดูเห็นเห็นกล้ามท้องเลยอะไรแก เกร็งมาก
นี่นี่ซูมอะไรเนี่ยซูมหน้าหรือ
ซูมกล้ามท้อง
เริ่มก่อน
ไม่จะบอกว่าวันนี้มาพอชุดเลยเอาไม่ใช่
วันนี้วันวันนี้เน็ตไปเช็คคลิปทุกรูปทุกคลิป
อะไรเหรอ
ไม่เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายหน้าน้องนะ
กลัวพี่นุ้ยจะซุ่มแต่ท้องอ่ะ
ถ่ายแต่ท้อง
เหมือนพี่โพลนอ่ะ
ซูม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 
พี่นุ้ย พี่นุ้ยอันอันนี้ลงอย่าทิ้งช่องนะ
เออ แรง
ไอ้กี้มันก็ได้นั่นน่ะ
ว่ามุกมันเจ๋งนะ
แล้วแล้วพี่นุ้ยก็เข้าตัดต่อไง
เอาไหมคะ ทำไม
สายตาก็แบบว่า
ตัดเอาครึ่งหนึ่งไง
อุ้ยร้อน
ไม่ลูกไม่ร้อน
มามา
เฮ้ยได้ครึ่งตัวจริงๆอ่ะ ครึ่งหัวเลย น่ารักจะตาย
เอาไว้อี
นี่ที่กระโดดหน้าไม่ไหน
อันนู้นอันนู้นทางนู้น
เห็นกล้ามท้องด้วย
ทางโน้นหรอก
อันนี้รุ่นเก่าไง
แล้วตั้ง
ถ้ารุ่นใหม่ซี่มันจะ
ร้อนไหม
หนาเอ้ยห่างห่างกว่า
กระชนเป็นกระชนแต่ง
อ๋อ คิดว่ากระจังหน้า
กล้องรอแล้ว เสร็จแล้วพี่ก้อง
ไอ้นะคุณแน่ คุณท้ายเถอะ
กล้องสตาร์ทรถให้ผมก็ได้
โคตรร้อนเลย
ไม่ เย้
เขาก็มีนะ
พุงปิ้นอะ
โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยร้อน
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
เอาไว้เผื่อ
อ๋อ
ฮัลโหลพี่
เอ๊ะจะให้รถไปกรุงเทพไหม
ไม่เอา เอาทะเบียนนี้แหละดีแล้วแกหน้าตาดีหรอ
ใช่เลย
ดีแล้ว
คนเห็นทะเบียนรถเน็ตเยอะไง อันตราย เปลี่ยนเลขแล้วกัน ปลอมตัว
กล้องกลับมาไง
กลับมาดีใช่ กูกล้องบอกถ้ากูกลับเองกูไปแล้ว
อ๋อ เออเอาไม่ใช่กล้อง เฮ้ยไม่ต้องกินกัน
กูกล้องผมไปกินหรอก
กินมาก ใส่ถุง เอลใส่ถุงนี่ก็ได้ อ๋อ มันวางไว้
ไปนะ
มีพี่หักด้วย บ๊ายบาย
บาย